ต้มน้ำใส่ซอสพริกไทยเกลือ ใส่หมูลงไป ตามด้วยหัวไชเท้า จะได้หวานหวาน ช้อนฟองออกบ้าง ที่เป็นมันเป็นฟองเลือดเอาออกเอาออก อ่าแล้วก็มาเตรียมผัก นี่แล้วตามที่ชอบเลยแต่ที่สำคัญต้องมี อ่า อะไรอ่ะบ้านเราเรียกหัวบังกวนอ๋อมันแก้ว ขวานเป็นหั่นเป็นชิ้นๆตามที่ต้องการได้เลย เสร็จแล้วจากนั้นเราก็ได้เวลาที่ต้องมาผัด พวกผัดทั้งหลายที่เราต้องการนี่แหละให้มันสลดก่อน มีใส่กระเทียมนิดหน่อย แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเราใช้อันนี้แหละอร่อยสุด ตามด้วย ซอสหอยนางรม นิดๆหน่อยๆพอให้มัน หอมอร่อย และแล้วก็ใส่ ดอกหอมที่เราเตรียมไว้ลงไป แล้วก็ผัดไปเรื่อยเลย เป็นสวยงามเราก็ต้องใส่ ซีอิ๊วดำนิดๆหน่อยๆ ให้มันกลมกล่อมเติมเกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่ผักที่เหลือที่ใส่ต้องการผัดลงไป ผัดจนกว่ามันจะสลดเลย ส่วนน้ำซุปเมื่อกี้ที่เราต้มไว้มันก็จะเริ่มเดือดดีละ กระดูกก็จะเริ่ม อ่อน นุ่มอร่อย ผักที่เราผัดเอาไว้ ใส่ไปในน้ำซุปที่ต้มไว้ได้เลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักกาดดอง บ้านเราเรียกเกี๊ยมจ่ายนะอันเนี้ย โอ้ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลย ต้มไปเรื่อยจนมันจะเปื่อย ตบท้ายสุดท้ายต้อง ตบท้ายด้วยกากหมู มันจะ นัวๆหน่อยนะ เท่านี้ ตุ๋นไปอีกพักหนึ่ง อาจจะเติมน้ำเพิ่มได้ เพราะว่ากากหมูมันจะดูดน้ำ เยอะมาก แล้วมันจะได้ น้ำมันอาจจะแห้งก็เติมน้ำไปหน่อยๆ แล้วก็ผัด เอาไม่เอา